กินกับโกครับ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช ถนนเส้นนี้คือแยกปากนคร ได้รับคำแนะนำจากโกเดะทุ่งสงครับ บอกว่าโกบอย มานครศรีธรรมราชถ้าคิดถึงอาหารซีฟู้ดโกบอยต้องมาร้านนี้ นั่นก็คือร้านกัปตันซีฟู้ดรสชาติจะเป็นยังไงร้านอยู่ข้างๆผมแล้วตามมาฮะ นี่คือร้านเด็ดอีกหนึ่งร้านของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ผมอยากให้ใครมาเที่ยวและต้องแวะมากิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรสชาติอาหาร แล้วก็ตัวร้านที่ตกแต่งค่อนข้างจะดูสวยงามเลยทีเดียวภายในร้านเขาแบ่งเป็น2โซนครับโซนห้องแอร์เย็นๆเย็นๆและก็โซนด้านนอกที่นั่งแบบสบายๆไม่ได้ร้อนจนเกินไป เปิดเมนูมาเขาจะมีเมนูหลากหลายทั้งพื้นบ้านและซีฟู้ดเปิดกันด้วยเมนูแรกกรรเชียงปูผัดวุ้นเส้นในราคา 350 บาท เพื่อนๆครับ จากที่ลองกินไปแล้วคำแรกบอกดีเดียวเลยว่าแม่งโคตรอร่อย นี่ขนาดผมกินเฉพาะวุ้นเส้นที่ผัดไม่เกี่ยวกับกรรเชียงปูที่เขาให้มาเป็นก้อน เมนูต่อมาทอดมันกุ้งในราคา 200 บาทคุณผู้ชม ตัวทอดมันกุ้งโดยเฉพาะไส้ในเขาให้กุ้งมาเป็นเต็มปากเต็มคำกัดไปคำแรกมีความรู้สึกเลยว่าเขาคัดคุณภาพกุ้งอย่างเมนูต่อมาแกงส้มปูดำไข่ 650 บาทคุณผู้ชมครับ รสชาติสไตล์นครศรีธรรมราชแบบแท้ๆเลยใครที่ชอบแกงส้มปูไข่ เรื่องไข่ปูเรื่องความสดไม่ต้องพูดถึงทางใต้นี่คือการันตีอยู่แล้วบวกกับเครื่องแกงที่มีความเผ็ดร้อนแรงและมีความอร่อยจัดจ้านเสน่ห์ของทางร้านเขาจะใส่สับปะรดมาด้วย เพราะฉะนั้นมันจะมีความหวานของตัวผลไม้ เมนูต่อมาหมึกไข่ต้มหวานในราคา 400 บาท โอ้โหเฮ้ยตัวหมึกไข่ทางร้านเขาจะมีการคัดขนาดไซส์พอดีคำแต่เชื่อไหมสำหรับผมกินต้องสองคำคำเดียวกินไม่หมดว่าเพราะแม่งตัวใหญ่ บวกกับหมึกไข่ที่มันมีความแน่นต้องยอมรับทางร้านเขาคัดวัตถุดิบจริงๆว่ะเอาเป็นว่าผมให้ข้อมูลทางร้านนะครับ ร้านจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงและปิดเป็นเวลา 3 ทุ่มใครมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชถ้าคุณอยากกินอาหารใต้ซีฟู้ดแท้ๆร้านกัปตันซีฟู้ดรับรองว่าจะอยู่ในใจของคุณตลอดมาและตลอดไป อย่างน้อยผมมากินแล้วใครบอกว่ากินซีฟู้ดลองไปริมทะเล ผมมากินตรงใจกลางวันนี้กินกับโกไปก่อน